นี่คือเครื่องบดเนื้อมีด้วยกันถึง 5 ขนาด เริ่มต้นที่เบอร์ 12 22 32 42 และ 52 โครงสร้างเป็นเหล็กอย่างหนา พ่นเคลือบสีกันสนิม ด้านบนปูด้วยแผ่นสแตนเลส สามารถถอดแยกชิ้นส่วนออกมาทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายและสะดวก สามารถบดพริกแกง บดเนื้อ บดผัก บดโครงไก่ และวัตถุดิบต่างๆได้หลากหลายชนิด โดยเบอร์ 52 สามารถดัดแปลงให้เป็นเครื่องอัดเม็ดปุ๋ย เพียงแค่ต่อเดือยและชุดใบปาดด้านหน้าแบบนี้ค่ะ เรามาดูการทำงานของเครื่องบดเนื้อแต่ละตัวอย่างใกล้ๆกันนะคะ เบอร์ 12 เบอร์ 22 เบอร์ 32 เบอร์ 42 เบอร์ 52 ขนาดโครงสร้างไม่รวมหัวบดนะคะ เบอร์ 12 มีความกว้าง 43 เซนติเมตร ยาว 31 เซนติเมตร และสูง 78 เซนติเมตร น้ำหนักเครื่องรวมมอเตอร์ 29.5 กิโลกรัม ใช้มอเตอร์ขนาด 1/3 แรงม้า เบอร์ 22 มีความกว้าง 43 เซนติเมตร ยาว 31 เซนติเมตร และสูง 78 เซนติเมตร น้ำหนักเครื่องรวมมอเตอร์ 34.5 กิโลกรัม ใช้มอเตอร์ขนาด 1/3 แรงม้า เบอร์ 32 มีความกว้าง 43 เซนติเมตร ยาว 31 เซนติเมตร และสูง 77 เซนติเมตร น้ำหนักเครื่องรวมมอเตอร์ 36.5 กิโลกรัม ใช้มอเตอร์ขนาด 1/3 แรงม้า เบอร์ 42 มีความกว้าง 64 เซนติเมตร ยาว 39 เซนติเมตร และสูง 81.5 เซนติเมตร น้ำหนักเครื่องรวมมอเตอร์ 82 กิโลกรัม ใช้มอเตอร์ขนาด 2 แรงม้า เบอร์ 52 มีความกว้าง 70 เซนติเมตร ยาว 43 เซนติเมตร และสูง 82 เซนติเมตร น้ำหนักเครื่องรวมมอเตอร์ 100 กิโลกรัม ใช้มอเตอร์ขนาด 3 แรงม้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 064 642 3946 สั่งซื้อเก็บเงินปลายทางได้ที่ Line Official Account @mhjk มีแอดนำหน้า หรือสอบถามภายในแชท มหาจักรกล ส่งจริง สินค้าใหม่ ใช้งานสะดวกสบาย มีคุณภาพ ส่งทั่วไทย